สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พาเพื่อนๆ มาหาทีมงานเสี่ยสุนครับ อากาศร้อนจริงๆ เลยพี่น้อง โอ้โห ฤดูแล้งมาหา ฤดูแล้งมาเยือนแล้วครับ ลมแรงหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย ลมแรงครับ ลมแรงด้วย ทั้งลมแรงทั้งลมแล้งนั่นแหละ <coughs> โอ้ อากาศร้อนจัดครับ โอ้ มันร้อนเถอะเว้ย ร้อนมากครับ ร้อนมาก ลอกนาครับ อยู่กับเจ้าทีเด็ดครับ มาร์คไฟ รับหน้าที่โดยแปะหลุย อู้ ป๊าด ฝุ่นไหม ไงคักไงแน่วะ บอกเลยครับ ประโคนชัยแล้งจัดครับพี่น้อง <coughs> ดูครับ <laughs> ฝุ่นตลบเลยพี่น้อง โอ้ ตายเลยแมคโคร โอ้โห ทำไมมันแรงจังเลยพี่น้อง ดูอะ ดินไม่มีความชุ่มชื้นเลยครับ โอ้โห แบบนี้แมคโครดูดฝุ่นเต็มๆ ครับ อยู่ผิดเหลี่ยมแล้วแปะหลุยเอ้ย <coughs> หลุยซาฮาเราผิดเหลี่ยมแล้วครับนี่ ฝุ่นเข้าหาเจ้าของเต็มๆ เลย ดูครับ แบบนี้นี่ถ้าวิ่งไกลๆ นี่ ขึ้นถนนแบบใช้ความเร็วนี่ ดินปลิวออกจากกระบะเกือบครึ่งหนึ่งแล้วมั้ง ดินทรายแบบแห้งๆ เลยนะพี่น้อง ดูครับ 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 ทั้งลมทั้งร้อนครับ โอ้ หมอตาล โอ้ เบาๆ ลูกพี่ เบาๆ โอ้ย มาแบบฝุ่นตลบมาเลยนะพี่น้อง เอา จอด โอ้ ลมไหม เราจะเจอพายุอีกหรือเปล่าครับ <laughs> เมื่อวานเจอพายุทอร์นาโดครับ ถล่มฮะ เมื่อตอนไปหาเจ้าเหลืองน้อยนะพี่น้อง โอ้ ดูลมครับ บ้านข่อยเอิ้นลมแรงพี่น้อง ลอกนาบางๆ ครับ โอ้ ในห้วยในคลองนี่ไม่มีน้ำเลยนะครับ น้ำแห้งหมดเลย ไป ร้อนมากครับ โอ้ย โอ้ <laughs> โอ้ <laughs> ลุย โอ้ย ตายเลย ลมไปทางนู้นเลยครับ ดูครับ ดูฝุ่นครับพี่น้อง ท่วมกระบะรถครับ ไหนวะ เดี๋ยว ขออภัยครับ แป๊บ ตาย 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 แบบนี้ แต่ก็ได้จับระดับมาจากข้างนี้แล้วครับนี่ ก็เลยจำเป็นต้องเอาต่อ ไปครับ เอาละสิ เอา ให้ภาพมันบรรยายครับว่าฝุ่นแค่ไหนครับ ความร้อน อากาศร้อนร้อนมากเลยครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าที่อื่นร้อนแบบนี้หรือเปล่า ประโคนชัยบุรีรัมย์ฝนไม่ตกเลย ดูจากดินครับ ไม่มีความชุ่มชื้นแม้แต่นิดเดียว แบบนี้ความร้อนรถดำนี่น่าจะขึ้นสูงนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นรถดำแมคโครแหละ ดูอ่ะ หัวยังยับ แล้วก็ระยะทางการวิ่งครับ ต้องไปตามคลองครับ อู้ ไกลเหมือนกันครับนี่วันนี้ ยังไกลเลยอ่ะ โอ้ ลอกบางๆครับ กว่าจะเต็มนะพี่น้อง นานมาก ไป หมอตาลครับ โอ้สับเกียร์สองเลยปะ เกียร์สามเลยมั้ง <laughs> โอ้ลุงสวยครับอีกคันครับ วันนี้วิ่งกันอยู่สี่คันครับ มาแล้วครับลุงสวยครับ โอ้ อย่ามาทางผีเด้อ ลุงสวยลุงสวย อ้าวไอ้ฝุ่นหายข้างนึงครับ แล้วก็อีกคันก็ ของโรเบิร์ต เพิ่งออกไปเมื่อสักครู่ครับ โอ้ บางๆครับหลุยซาฮาต้องรวบรวมดินกันครับ ตายแล้วหลุยซาฮา <laughs> กินฝุ่นตัวเองแล้วนี่ อู้ มองจนจะไม่เห็นไมโครนะ นี่ ถ้าเจอจังหวะลมที่ไปอีกเหลี่ยมหนึ่งก็ดีไปครับ โอ้ ถ้าเจอมันวนมาหาแมคโครนี่ตายเลย แมคโครกินฝุ่นทั้งวันเลยนี่ เออ นี่ถ้ามันไปอย่างนี้ก็พอว่าครับ ลมมันไม่แน่นอนครับ ไม่รู้มันหมุนไปทางไหนของมันไม่รู้ โอ้ <laughs> ตาย ตายแบบนี้ เออ นี่ถ้าเจอจังหวะนี้มันก็ไปอีกมุมหนึ่งครับ ไม่ค่อยโดนแมคโครเท่าไหร่ แต่ถ้าเจอเหลี่ยมที่พัดมาหาแมคโครก็เต็มๆนะพี่น้อง เนี่ย ผมว่ารอบนี้เต็มๆนะ โอ้ ออกอยู่ครับ ไม่โดนครับ ดูลมครับ ลมแรงนะพี่น้องนะ โอ้ ยับเลยอ่ะ ตาย บุ้งกี๋เปลี่ยนใหม่นะครับคันนี้ แต่ลูกใหญ่กว่าเดิม เมื่อก่อนจะเป็นลูกเล็กกว่านี้ครับ บุ้งกี๋สี่ฟัน อันนี้เปลี่ยนเป็นห้าฟันแล้ว ทำบูชสลักอะไรใหม่เรียบร้อยนะครับ แต่ก็ใช้มานานแล้วแหละ ลูกนี้ใหญ่น่าจะเท่าของ 120 ครับ แต่ว่า 140 ก็ไม่ใหญ่เท่า 140 ครับ อู้ หัว อาศัยว่าตักดินเต็มเร็วครับ แบบนี้นี่ใครแอร์ไม่เย็นนี่ไม่ไหวครับ พอแล้วมั้ง ใส่เยอะจังเลย โอ้ย เบิร์ดไม่มาง่ายหรอกนี่ หายเงียบเลย เดี๋ยวจะปิดท้ายกับลุงสวยนี่แล้วกันครับ เออ ไป โอ้ ร้อนครับ เอา เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ ผมและทีมงานเสี่ยสุนทุนเยอะก็ต้องลาไปก่อนครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ